เอ สามศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ สมดุลชีวิต โดยข้อนี้โจทย์เขาจะให้ input มา ก็คือ เป็น n จำนวนงานนะฮะ แล้วในแต่ละงานก็จะมีจำนวนชั่วโมงนะฮะ อย่างเช่น มันตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะ มี เจ็ด งาน ในแต่ละงานก็จะมี ห้า ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง สิบเก้า ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมง และ สอง ชั่วโมงนะฮะ โดยเงื่อนไขข้อนี้ก็คือ ถ้าหากว่าเราทำงาน ถ้าเกิดว่าวันนี้เราทำงานเกิน สิบแปด ชั่วโมง วันต่อไปเราต้องเลือกงานที่ไม่เกิน สิบแปด ชั่วโมงนะฮะ หรือแต่ว่าถ้า อ่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าวันนี้เลือกงานที่ทำเวลา มากกว่า สิบแปด ชั่วโมง วันต่อไป คุณจะต้องเลือกงานที่ไม่เกิน สิบแปด ชั่วโมง หรือไม่ทำเลยนั่นเองนะฮะ อ่ะ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะ ก็คือมีงานดังนี้ เราก็เลือกทำงาน ยี่สิบ งานที่ใช้ ยี่สิบ ชั่วโมง แล้วก็วันต่อมาก็ใช้ หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่าไม่เกิน สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ใช้ เจ็ด ชั่วโมง ใช้ สิบเก้า ชั่วโมง แต่ สิบเก้า ชั่วโมงก็ยังเกิน สิบแปด เนาะ ดังนั้น งานวันต่อไปเราก็จะเลือก สิบแปด เพราะว่ามันไม่เกิน แล้วเราก็เลยเลือก สอง แล้วก็เลือก ห้า เพราะว่ามันไม่เกิน สิบแปด อ่ะ โอเค ทีนี้ ตัวอย่างที่สองนะฮะ มีงานที่เกิน สิบแปด ชั่วโมงอยู่ทั้งหมด สาม งาน คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ดังนั้น การจัดรูปแบบของเขาก็คือ อ่ะ วันแรกเขาทำงานที่ใช้เวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมง วันต่อไปก็เลยตัดสินใจพัก แล้วจากนั้นวันต่อไปก็เลยทำงานที่ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็ ทำงาน สิบห้า ชั่วโมง แล้วก็ ทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมงฮะ ก็เลยจะไม่ มันก็เลยไม่ผิดเงื่อนไขตรงนี้นะฮะ ก็คือทำงานเกิน สิบแปด ชั่วโมงเลยพัก ทำงานเกิน สิบแปด ชั่วโมงเลยทำงานที่ไม่เกิน สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ทำงานเกิน สิบแปด ชั่วโมง เพราะเป็นวันสุดท้ายก็เลยไม่เป็นไร นั่นเองนะครับ โจทย์ข้อนี้คืออยากรู้ว่า เวลาที่น้อยที่สุดวันเนาะ จำนวนวันที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือเท่าไหร่ อ่ะ ตอนแรกเราก็ต้อง ประกาศ array ก่อนนะฮะ ข้อนี้โจทย์บอกอยู่ว่า วันจำนวนงานไม่เกิน หนึ่งแสน นะฮะ โอเคฮะ รับ input n มาก่อนนะฮะ จากนั้นก็รับ ค่า ของแต่ละวันมานะฮะ ทีนี้ผมจะสร้างตัวแปรสองตัวแปรนะฮะ ก็คือ มากกว่า สิบแปด ชั่วโมงกับน้อยกว่า สิบแปด ชั่วโมงนะฮะ over eighteen เท่ากับ ศูนย์ กับ under eighteen เท่ากับ ศูนย์ ทีนี้เราก็จะดูว่า over เราจะทำการนับทั้งสองตัวนะฮะ over eighteen ก็จะบวกเท่ากับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราทำงานเกิน สิบแปด ชั่วโมง ทำไมผมถึงประกาศตัวแปรสองตรงนี้ เพราะว่าผมต้องการจะเก็บไว้ก่อนนะฮะว่ามีจำนวนกี่งานที่ทำงานมากกว่า สิบแปด ชั่วโมง กับจำนวนกี่งานที่ทำงานน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ชั่วโมงนั่นเองนะฮะ อ่ะ ทีนี้ ลอจิกของผมในการทำข้อนี้คือผมจะเริ่มจากวันท้ายก่อนเลยนะฮะ สมมุติว่าผมมีงาน เอ เป็น ยี่สิบ สิบห้า สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ใช่ไหมอ่ะ สมมุติผมมีห้างาน สมมุติผมมีห้างานเป็นดังนี้ ผมก็จะทำการเลือกจากวันสุดท้ายก่อนนะฮะ วันสุดท้ายเราก็จะใช้ทริคในการเลือก อ่า ทำงานวันที่ใช้เวลาเยอะ เยอะๆก่อนเลย ก็คือผมจะเลือกไอ้อันยี่สิบสองมาก่อน ทีนี้ทำไงต่อ พอมาวันถัดไปปุ๊บ ผมก็ ดังนั้นวันเนี้ย วันที่สี่ใช่ไหม วันที่สี่เราก็จะเลือกได้แค่งานที่ไม่เกิน สิบแปด ก็คือมี สิบห้า กับ สิบหก ก็เลยเลือกอะไรก็ได้ จริงๆเลือกอะไรก็ได้ ผมเลือก สิบห้า ก็ได้ ทีนี้พอมาวันนี้ใช่ไหม วันนี้เราจะเลือก สิบหก ก็ได้ เราจะเลือกงานที่ไม่เกิน สิบแปด ก็ได้ หรือเลือกงานที่เกิน สิบแปด ก็ได้ แต่เราจะเลือกงานที่เกิน สิบแปด มาก่อนนะฮะ ผมจะเลือก ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบเอ็ด มาก็ได้ ได้เหมือนกันนะฮะ สมมติว่าเลือก ยี่สิบ มานะฮะ ทีนี้ถัดไปเราจะเลือก สิบหก หรือว่า ยี่สิบเอ็ด มาก็ได้ แต่ผมก็จะเลือก สิบหก มาก่อน เพราะว่าไม่ เราเลือก ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเลือก ยี่สิบเอ็ด มาวันนี้มันก็จะทำงานเกิน สิบแปด ชั่วโมง สองวันติดต่อกัน ซึ่งมันจะผิดเงื่อนไข เลยต้องเลือก สิบหก มานะฮะ และมันก็จะเหลืออีกช่องเดียวให้เราใส่ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง นั่นเองนะครับ แต่สังเกตว่าเราไม่ได้สนใจค่าเลยว่ามันมีอะไรบ้าง เราแค่ดูว่าอ่ะเราสนใจแค่เงื่อนไขว่ามันเกิน สิบแปด หรือเปล่ากับ กับมันไม่เกิน สิบแปด หรือเปล่า ทีนี้ ผมก็จะ อ่ะ ทีนี้ทำไงดี สมมุติว่าเคสนี้ผ่านไปละ เรามาลองเคสตัวอย่างนะฮะ เคสตัวอย่างมันก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสอง ใช่ไหม ใช่ ทีนี้วันแรก วันแรก อ่ะ ทริคเดิมก็คือดูจากวันท้ายนะฮะ ดังนั้นวันท้ายผมก็จะเลือกทำงานที่มากที่สุดก็คือ ยี่สิบสอง ต่อมา ดังนั้นวันนี้เราวันที่ สาม เนาะ เราก็สามารถเลือกได้แค่งานเดียวก็คืองานที่ อ่า งานที่มันไม่เกิน สิบแปด ก็คือ สิบห้า เนาะ ทีนี้ เราก็วันนี้เราก็สามารถทำงานที่ไม่เกิน อ่ะ สามารถ พอมาวันนี้เนาะ เราก็สามารถเลือกงานที่เกิน สิบแปด ชั่วโมงได้ เราก็จะเลือก ยี่สิบเอ็ด มาก่อน ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ปัญหาอยู่ตรงนี้ มันจะเหลือเลขเดียวก็คือ ยี่สิบ เนาะ แต่ว่าถ้าเราใส่ ยี่สิบ เข้าไปอ่ะ มันก็จะผิดเงื่อนไขใช่ไหม ที่ว่าถ้ามันจะทำงาน สิบแปด ชั่วโมง ติดกัน เกิน สิบแปด ชั่วโมงติดกันอย่างเงี้ยไม่ได้ เราก็ต้องเอามาคั่นไว้ก่อน อ่ะ เอามาคั่นไว้ก่อนแบบนี้ โอเค ดังนั้นผมก็จะปริ้นก่อนนะว่า เรามีเกิน สิบแปด กับน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด อยู่กี่ตัว ผมจะเปลี่ยนเป็น เอ บี นะฮะ เพื่อสะดวกต่อการพิมพ์นะฮะ โอ้ ใช่ ตัวแปรมันจะชนกันเพราะว่าอันนี้ A เราเป็น integer แต่อันนี้ A เราเป็น array of integer A เดี๋ยวผมคอมเมนต์ตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะฮะ ตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น x เราต้องแก้ตรงนี้ด้วยนะฮะ จริงๆเราไม่น่าได้ใช้ array แล้วแหละคราวนี้อ่ะ เราก็จะมีนะครับว่าคือเกิน อ่ะ เกิน สิบแปด มา สาม อัน กับน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด อยู่ หนึ่ง อันนะฮะโอเค เอาใหม่ ทีนี้ผมจะลองเคสนี้บ้างนะฮะ ทีนี้เงื่อนไขที่ผมจะสร้างก็คือ ถ้าหากว่าจำนวน ถ้าหากว่าจำนวนวันที่มันไม่เกิน สิบแปด มันมีค่า ปึ๊บปึ๊บ ถ้าสมมุติว่า วันที่เกิน สิบแปด เรามีอยู่ทั้งหมด x วันเนาะ ดังนั้นวันที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ก็ควรมีอยู่แค่ x ลบหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามี x ลบหนึ่ง เราก็สามารถเรียงสลับกันได้เนาะ ก็คือสลับกันไปมาไปมาได้ มันก็จะไม่ผิดเงื่อนไข หรือถ้าเกิดว่ามี x ตัว เราก็สามารถเรียงสลับไปมาได้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดว่ามันมียิ่งมีมากกว่า x เนี่ย อะ เราก็สลับกันไปมาได้ แถมตรงนี้ก็มีเกินมาด้วย แล้วก็ใส่ไปตรงไหนก็ได้นั่นเองนะฮะ ดังนั้นผมก็จะใช้เงื่อนไขที่ว่า ถ้าหากว่า ถ้าหากว่า b b ก็คืออะไร b ก็คือจำนวนวันที่ไม่เกิน สิบแปด นะฮะ ไม่ จำนวนงานที่ไม่เกิน สิบแปด b มันมากกว่าหรือเท่ากับ a หรือ b ลบหนึ่ง ไม่ หรือ b เท่ากับ a ลบหนึ่ง เราก็สามารถปริ้นได้ก็คือ a บวก b นั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อย่างนั้น มันคือยังไง มันก็จะเป็นอย่างกรณีที่ว่า อย่างเช่นกรณีนี้นั่นเองนะฮะ ที่มันจะผิดเงื่อนไข มันจะผิดเงื่อนไขก็คือ เดี๋ยวผม อ่ะ มันจะผิดเงื่อนไขอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ ก็คือมันจะไม่ตรงทั้งสองเงื่อนไขนี้เลย มันก็จะมาที่ตรงนี้ เพราะว่า หนึ่ง มันน้อยกว่า สาม มันก็เลยผิดตรงนี้ แล้วก็ หนึ่ง มันไม่เท่ากับ สาม ลบหนึ่ง ก็เลยผิดด้วยนะฮะ ตรงเนี้ยเคสที่เราต้องสร้างก็คือ เคสที่เราต้องปริ้นเนาะ คือ ห้า คือ ห้า ทำไมถึงเป็น ห้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้เราสามารถแบ่งได้ก็คือมีงานที่เกิน สิบแปด มา สาม งานกับงานที่ไม่เกิน สิบแปด หนึ่งงาน ดังนั้น ดังนั้นงานที่เกิน สิบแปด เราก็ไม่ควรอยู่ติดกันเนาะ ดังนั้นผมก็อาจจะใส่เป็นงานที่เกิน สิบแปด งานที่ไม่เกิน สิบแปด งานที่เกิน สิบแปด งานไม่เกิน สิบแปด แล้วก็งานที่เกิน สิบแปด เพราะว่ามันมี สาม งาน ดังนั้นมันก็ไม่ควรติดกันสักงาน เราก็เลยเอาอะไรก็ได้มาใส่ อาจจะเป็น เราก็จะใส่เป็น งานของงานที่ไม่เกิน สิบแปด หรือว่าพักมาใส่ก็ได้นั่นเองนะฮะ เพราะว่ายังไงตรงเนี้ยใส่ไปก็ใส่ไม่พออยู่แล้วนะฮะ มันจะใส่ไม่พออยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่พอมันก็จะมาอยู่ในเคสนี้เรียบร้อย ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมาใน else ตรงนี้ ค่าที่เราต้องพิมพ์ก็คือ สอง คูณ a ลบหนึ่ง คืออะไร ก็คืออันนี้ สาม ใช่ไหม มันก็คือ สาม คูณ สอง เป็น หก ลบ เป็น หก ถ้า สาม คูณ สอง จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เลยลบ หนึ่ง ออกไป ก็คือลบ y ที่มันเกินมาตรงนี้ ก็เลยเป็น ห้า นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะฮะ โอเค ได้ ห้า ซึ่งตรงกับเคสตรงนี้ ดังนั้นเราจะลองส่งกันเลยนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับ สำหรับตรงนี้ถ้าเกิดว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือต้องการเสนออะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ